จากที่เราได้นำเสนอข่าวกันมาโดยตลอดเลยค่ะ กว่า 15 วันที่ผ่านมานะคะหนูดีมีการลำเลียงนะคะทั้งผู้บาดเจ็บ
อืม
แล้วก็ศพของพลทหารหลากหลายนายนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงนี้นะคะเราสองคนค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูการทำงานนะคะของทางทีมแพทย์กันบ้างค่ะ ทีม Sky Doctor นะคะได้ลำเลียงทหารค่ะที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะแนวชายแดนไทยกัมพูชา เดินทางนะคะทั้งทางบกและก็ทางอากาศค่ะ เพื่อเป็นการนำสู่การรักษาขั้นสูง ติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
หน่วยสายแพทย์ทหารกองทัพภาคที่ 2 พร้อมทีม Sky Doctor ปฏิบัติภารกิจกู้ชีพและลำเลียงผู้ป่วยราชการสนามที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยทีมแพทย์ทหารให้การช่วยชีวิตและปฐมพยาบาลขั้นต้นอย่างรวดเร็วและเป็นระบบก่อนลำเลียงผู้ป่วยโดยอากาศยานทางการแพทย์พร้อมทีม Sky Doctor ที่คอยดูแลอาการผู้บาดเจ็บอย่างใกล้ชิดตลอดเส้นทางสะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมด้านการแพทย์ทหารทั้งทางบกและทางอากาศที่มีขีดความสามารถตอบโต้เหตุฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที
ช่วงนั้นเป็นเช้าวันที่15ครับ ได้ปฏิบัติต่อที่หมาย พวกเรากำลังดำเนินกลยุทธ์แต่ผมได้เกิดเหตุโดยมี กระสุนไม่ทราบขนาดครับระเบิดไม่ทราบขนาดตกที่ด้านหลังทำให้บาดเจ็บและได้ ลงมาก่อนทีมงานครับ เมื่อผมได้รับบาดเจ็บได้ติดต่อไปทางวิทยุทางกองร้อยและกองร้อยก็ได้ จัดคนขึ้นมารับเพื่อไปปฐมพยาบาลที่ตกร้อยครับ และทางกองร้อยก็ได้ติดต่อ ทางแพทย์สนามให้ขึ้นมารับโดยใช้รถหุ้มเกาะสายพานรสพ.ขึ้นมารับ เพื่อดำเนินการส่งกลับตามสายแพทย์ไปที่โรงพยาบาลพนมดงรักและได้ ขึ้นรถต่อจากโรงพยาบาลดงรักมาที่โรงพยาบาลปราสาท และก็ได้นำจากปราสาทมาที่โรงพยาบาลสุรินทร์การส่งกลับทางสายแพทย์เรารวดเร็วครับและมีความปลอดภัยทุกคนชำนาญ
ขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขได้ใช้แผน EOC รับมือสถานการณ์ชายแดนด้วยระบบบัญชาการเหตุการณ์ฉุกเฉินที่มุ่งเน้นการเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อปกป้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงผ่านศูนย์บัญชาการเหตุการณ์พร้อมกำลังพลและเวชภัณฑ์ที่ทันสมัย มีการวางแผนการอพยพผู้ป่วยทั้งทหารและประชาชน โดยแบ่งการดูแลผู้บาดเจ็บเป็นสีเขียวเหลืองแดงและดำและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต พร้อมทั้งประสานงานกับหน่วยความมั่นคงในพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือที่มีประสิทธิภาพครอบคลุมตั้งแต่การเฝ้าระวังจนถึงภาวะฉุกเฉินระดับวิกฤต
แต่มีพี่น้องทหารมาครับแต่ไม่ใช่มาที่โรงพยาบาลสุรินทร์แห่งเดียวนะครับเรามาที่โรงพยาบาลปราสาทซึ่งเป็นหน่วยหน้านะครับหน่วยหน้าซึ่งจำเป็นต้องรับตรงนั้นซึ่งมีทาง โรงพยาบาลจากส่วนของทหารมานะโรงพยาบาลพระมงกุฎทางกรมแพทย์ทหารบกมาก็เป็นหน่วยหน้าที่ช่วยพวกเรานะครับแต่ถ้ารายหนักๆจริงๆก็ส่งมาที่โรงพยาบาลสุรินทร์ก็คิดว่าเราได้มีการจัดวางแผนกำลังกันอย่างดีจัดวางแผนในเรื่องของการที่พร้อมที่จะ ตั้งรับในเวลาที่โอกาสที่จะเกิดอาวุธวิถีไกลด้วย อันนี้เราได้มีความพร้อมนะครับ โดยดูจากการที่ศึกษาจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วมาทำเป็นแผนนะครับ เราพร้อมมากครับ
สถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมเป็นต้นมา กองทัพภาคที่ 2 ได้เสริมกำลังด้านการแพทย์อย่างเร่งด่วน เพื่อสนับสนุนการลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่ปฏิบัติการให้เป็นไปอย่างรวดเร็ว ปลอดภัย และทันต่อการรักษา เพื่อซื้อเวลาให้ผู้ป่วยวิกฤตไปถึงมือแพทย์ให้เร็วที่สุด โดยกองทัพบกยืนยันมุ่งมั่นในการดูแลกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ พร้อมพัฒนาศักยภาพด้านการแพทย์ทหารอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับทุกภารกิจภายใต้หลักการอนุรักษ์กำลังรบอย่างเต็มขีดความสามารถ สุประวัติเภสัชชาถ่ายภาพ กิติชัยลำสมุทรทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงานจากชายแดนไทยกัมพูชา
ทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
อีกหนึ่งหน่วยที่อยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้และทำงานหนักมาก
ใช่แล้วค่ะยังไงต้องส่งกำลังใจกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ